ช่างดลคุยเกริ่นไว้นะครับในเรื่องของประกันภัยนะครับสองบวก สามบวกสุด work ต่างจากสองบวกและสามบวก ปกติทั่วไปอย่างไรนะครับวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากคุณพลรัตน์อินทปัญญานะครับผู้ช่วยผู้จัดการภาคใต้นะครับของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยนะครับกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับบริหารงานโดยคนไทยนะครับแล้วก็กว่า ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศครับวันนี้ต้องสวัสดีพี่พลรัตน์ก่อนครับสวัสดีครับพี่พลรัตน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านะครับพี่พลรัตน์ครับ มาภาคใต้เนี่ยนะครับ มี ที่เราดูแลอยู่ในในส่วนของพี่พลรัตน์เนี่ยนะครับมีอยู่กี่จังหวัดครับ
ครับ รวมทั้งหมดสิบ สิบเอ็ด จังหวัดนะครับเริ่มต้นตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ภูเก็ต ตรัง พัทลุง สงขลา รวมไปถึง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับ
แล้วถ้าเป็นจังหวัดที่ยังไม่มีสาขาเนี่ยเราจะดูแล ลูกค้าเรายังไงครับ
ด้วยความที่เราวางสาขาไว้ค่อนข้างที่จะครอบคลุม เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราก็จะให้สาขาใกล้เคียงที่เข้าไปช่วยดูแลในกรณีที่ลูกค้าเกิดเหตุ แต่ขณะเดียวกันเราก็จะมีการวางทีมงานเพื่อเข้าไปช่วยเหลือในเบื้องต้น หลังจากนั้นทางสาขาก็จะเข้าไปดูแลต่อ
ครับสภาพภูมิศาสตร์ทางภาคใต้หรือแม้กระทั่งฝนตกชุกนะฮะทางภาคใต้นะครับส่วนใหญ่ที่พบในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย
นะครับ
พบอะไรมากที่สุดครับ
แน่นอนที่สุดครับด้วยความที่ถนนบ้านเราเนี่ยเมื่อเมื่อเจอพายุเมื่อเจอฝนจะมีน้ำขัง ผิวถนนลื่นเพราะฉะนั้นการเกิดอุบัติเหตุอาจจะไม่ใช่เกิดจากการที่รถกับรถชนกันอย่างเดียวมันจะเป็นเรื่องของการรถเสียหลักตกข้างทางตกร่องกลางซึ่งทำให้รถได้รับความเสียหายลักษณะแบบนี้โดยปกติแล้วเนี่ยจะมีประเภทหนึ่งเท่านั้นเองที่สามารถเข้ามาดูแลคุ้มครอง
อ๋อแล้วถ้าเป็นสามบวกสุด work กับสองบวกสุด work เนี่ย ช่วยเหลือในเรื่องของรถพลิกรถตะแคงรถอะไรด้วยไหมครับ
อันนี้เราดูแลอย่างเต็มที่เลยครับ
ครอบคลุมอะไรบ้างครับ
หลักๆก็คือในกรณีที่รถเสียหลักตกข้างทางโดยที่ไม่มีคู่กรณี นะครับตกข้างทางตกร่องกลางหรือว่าพลิกคว่ำตะแคงซึ่งมันมีโอกาสเป็นไปได้อย่างกรณีที่หลบน้ำแล้วเกิดรถพลิกพลิกคว่ำตะแคงเสียหลักอันนี้เราก็เข้ามาดูแลครับ
อ๋อ ครับแล้วสองบวกสุด work กับสามบวกสุด work เนี่ย ต่างจาก ประกันประเภทสองประเภทสามยังไงครับ
ต่างกับประเภทสองบวกและสามบวกแล้วก็ประเภทสองกับประเภทสามก็คือว่า ความความคุ้มครองของประเภทสองบวกสามบวกสุด work เนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยจะใกล้เคียงกับประเภทหนึ่งต่างกันเพียงแค่ว่าประเภทหนึ่งสามารถที่จะคุ้มครองมากกว่า
อ๋อ แล้วแล้วในสองบวกสุด work กับสามบวกสุด work ของไทยพัฒนาประกันภัยนะครับมี ช่วยเหลือฉุกเฉินแล้วยังมีในเรื่องของ แบตหมด ยางรั่ว มีตรงนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ครับช่วยเหลือฉุกเฉินจริงๆผมเรียนอย่างนี้ครับความคุ้มครองของการช่วยเหลือฉุกเฉินเรามีเริ่มตั้งแต่สาม star สามบวกธรรมดาสองบวกธรรมดาและก็สามบวกสองบวกสุด work เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าซึ่งซื้อประกันประเภทสามธรรมดาก็จะได้รับความคุ้มครองของช่วยเหลือฉุกเฉินแล้วครับ นั่นหมายถึงว่ากรณีที่เช้าตื่นมาแบตหมดสตาร์ทไม่ติดโทรเข้าศูนย์เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปจ้ำแบตให้เพื่อรถสามารถที่จะขับเคลื่อนไปที่ร้านแบตเตอรี่ได้
แล้วแล้วถ้าเป็น ของไทยพัฒนาประกันภัยเนี่ยประกันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนี่ยมีด้วยไหมครับ
มีครับ
อ๋อมีครบเลย
มีครบเลยครับ
เริ่มต้นตั้งแต่อะไรครับช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ย
เริ่มต้นตั้งแต่ประเภทสาม star
อ๋อ
ครับส่วนสามชัวร์เนี่ยไม่มีคุ้มครองตัวนี้แต่ถ้าสาม star มีแล้วก็ไปถึงสามบวกสองบวกสามบวกสองบวกสุด
อ๋อ
work
ครับ
ครับ
ก็เบี้ยประกันเนี่ยราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับพอจะบอกราคาได้ไหมครับ
ถูกสุดความคุ้มครองในในประเภทสามเนี่ยก็คือไม่ถึง สองพัน
อืม
ถูกมาก
เพราะนั้นเราก็ได้ได้เรื่องการคุ้มครองได้เรื่องการช่วยเหลือด้วยนะครับ
นะครับ ถ้าได้ในในส่วนของของความช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยก็จะอยู่ประมาณประมาณสัก สองพัน นิดๆสองไม่ถึง สามพัน อันนี้จะได้ความความคุ้มครองช่วยเหลือฉุกเฉินด้วย
แล้ว พี่มั่นใจยังไงครับว่าการช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยกับ ดูแลรถผู้ประสบเหตุเนี่ยนะครับมั่นใจยังไงบ้างครับกับดูแลครอบคลุมยังไงบ้างครับ
อย่างนี้ครับในเรื่องของการการคุ้มครองกับเรื่องของการบริการหลังการขายเนี่ยในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉินกับในเรื่องของการดูแลอุบัติเหตุเราจะแยกเป็นสองกลุ่มสองทีมทีมหลักก็คือถ้าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันเราจะมีทีมของเจ้าหน้าที่เราเข้าไปดูแลส่วนถ้าเกิดเป็นเรื่องของช่วยเหลือฉุกเฉินในกรณีที่รถเสียเราก็จะมีทีมซึ่งเป็นทีมงานเฉพาะซึ่งเขาสามารถเข้าไปดูแลในพื้นที่ตรงนั้นได้เลยมันมีการคุยกันมีการตกลงกันและมีการประสานงานกันในส่วนของทีมในแต่ละท้องที่อยู่แล้ว
ครับพี่พรัตน์ฝากถึงผู้ใช้รถทางภาคใต้หน่อยครับที่สนใจอยากจะทำประกันภัยกับไทยพัฒนาประกันภัยเนี่ยติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับสำหรับ ผู้ใช้รถที่ต้องการที่จะทำประกันกับ ไทยพัฒนาประกันภัยอย่างที่เรียนไปก็คือเรามีทั้งหมดสิบเอ็ดสาขาในภาคใต้
ครับ
นะครับถ้าหากว่าไม่ทราบเบอร์สามารถติดต่อเข้าไปที่สำนักงานใหญ่นะครับเบอร์ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สามารถที่จะติดต่อหรือขอเบอร์ติดต่อกับสาขาใกล้บ้านท่านได้
ครับ
นะครับผมฝากไว้อีกนิดนึงว่าประกันอาจจะเป็นเรื่องที่ท่านมองว่าไม่สำคัญแต่มีไว้แล้วไม่ได้ใช้ยังดีกว่าถ้าอยากจะใช้แล้วไม่มี
อืมนี่แหละครับจากไทยพัฒนาประกันภัยนะครับพี่พลรัตน์อินทปัญญานะครับก็มาให้ข้อมูลในเรื่องของประกันภัยรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทหนึ่งประเภทสองแต่ตอนนี้นะครับ work มากๆคือสองบวกสุด work และสามบวกสุด work นะครับซึ่งเบี้ยประกันไม่แพงเลยนะครับสำหรับท่านผู้ใช้รถนะครับที่ต้องการทำประกันภัยนะครับกับบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยนะครับเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์นะครับกว่าเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วมีมากกว่าห้าสิบสาขาทั่วประเทศครอบคลุมทุกจังหวัดนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะทำประกันนะครับและก็มองหาอยู่นะครับว่าอยากจะทำประกันกับบริษัทไหนช่างดลมั่นใจครับไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์นะครับต้องขอบคุณพี่พลรัตน์มากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาให้ความรู้นะครับ
ครับ
ในเรื่องของ การประกันภัยนะครับ